ผ่านใช้เหรียญละ 22 บาท 1 บาทพญาครุฑ โปรโมชั่นเดือนมกราคม ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบ ทางท่านหญิงท่านชายเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะฮะพี่ๆน้องๆบรรดาชาวนักสะสมเนาะเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ ป.ปลาจะ มาประกาศรับซื้อ เหรียญ เป็นเหรียญชนิดราคา1 บาท ซึ่ง ยกเลิกออกไปจากระบบเรียบร้อยเลยเนาะก็รู้ๆกันดีอยู่เนาะสำหรับ เหรียญที่ได้รับความนิยม ถึงแม้ว่าจะมีราคาไม่สูงหลักหมื่นหลักแสนท่านผู้ชมฮะแต่ก็ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมกันมาตลอดเลยสำหรับเหรียญ1 บาทพญาครุฑ ปีพ.ศ. 2517อ่ะแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ เหรียญ1 บาทพญาครุฑปีพ.ศ. 2517 ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ ที่จริงยอดจำนวนการผลิตเขาเนี่ยถือว่า <coughs> มากโขเลยทีเดียวท่านผู้ชมฮะนะแต่ด้วยเป็นตามข้อมูลก็บอกว่าเป็นเหรียญที่มีรูปพญาครุฑอยู่บนหน้าเหรียญท่านผู้ชมฮะ อยู่บนหน้าเหรียญก็เลยเป็นที่นิยมของประชาชนชาวไทยเราเนาะก็ทำให้เหรียญเหรียญนี้นั้นมีการซื้อขายที่ค่อนข้างจะต่อเนื่องมาตลอด ท่านผู้ชมฮะ ตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมาช่องป.ปลาก็รับซื้อกันเหรียญหนึ่งก็ประมาณ 20 บาทเนาะก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณนั้นผ่านใช้นะอันนี้เราพูดถึงเหรียญที่ผ่านใช้กันเลยในคลิปนี้เนาะอ่ะเหรียญนึงก็ไม่เกิน20 บาทนะ ปัจจุบันวันนี้ก็ประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมนะที่ช่องป.ปลารับซื้ออยู่เนาะ แต่ท่านผู้ชมฮะสำหรับ1 บาทพญาครุฑผ่านใช้ใครที่มีนะฮะ ใครที่มี ป.ปลา ให้โปรโมชั่น ให้พิเศษสำหรับเดือนมกราคม เดือนนี้ท่านผู้ชมเนาะเอาเดือนนี้ทั้งเดือนเลยใครที่มีนะ ป.ปลารับซื้อให้จาก20 บาทเป็นเหรียญละ22 บาท เอาแค่สิ้นเดือนนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมี นักสะสมนั้น ขอกันเข้ามา นักสะสมในช่องของป.ปลาท่านผู้ชมมาขอกันเข้ามาไม่มั่นใจว่ามองภาพชัดหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะ อ่ะใครที่มีนะฮะ1 บาทพญาครุฑปีพ.ศ. 2517อ่ะสภาพผ่านใช้แบบนี้แหละนะเนี่ยผ่านใช้อย่างเงี้ย นะ จากราคาเดิมๆในช่องของป.ปลาเหรียญละ20 บาท เดือนนี้วันนี้เดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะใครที่ส่งก่อนก็ได้ขายก่อนนะฮะ ในราคา22 บาทก็เพิ่มให้อีกเหรียญละ2 บาทเอากันแค่สิ้นเดือนนี้ก่อนนะฮะ เนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีนักสะสมสั่งเข้ามาใหม่ค่อยว่ากัน ใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งมานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกี่เหรียญก็ไม่เป็นไรนะแต่ขอสภาพที่ผ่านใช้แบบนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะดูกันให้ขึ้นใจเนาะป.ปาเพิ่มราคาให้แล้วก็อย่าไปแบบไปขัดไปล้างไปถูไปนำเหรียญติดสนิมจนเคลอะมาเลยอย่างนั้นก็ป.ปาก็ป.ปาไม่แนะนำนะถ้าเขาไม่ไหวก็ไม่ต้องนำไปล้างไปขัดถึงขั้นคือบางเจ้าส่งมาก็มีติดมาบ้างนะท่านผู้ชมฮะก็มีติดมาบ้างนะเหรียญเนี่ยผุกร่อนแล้วนะฮะผุกร่อนซะอย่างมากเลยเนาะ ก็เอาเหรียญที่พอไปวัดไปวากันได้แบบนี้มีการซื้อกันขายท่านส่งให้ขายป.ปาได้ ป.ปาขายออกได้เนาะ ก็ไปคิดเอานะเหรียญที่ผุมากๆเนี่ยเนาะกร่อนมากๆก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะนะ เอาอย่างแค่ซื้อผ่านใช้ได้ก็ถือว่าดีแล้วท่านผู้ชมฮะเนี่ยเหรียญ1บาทพญาครุฑปีพ.ศ. 2517นะใครที่มี สภาพผ่านการใช้งานแบบเนี้ยนะป.ปารับซื้อจากผ่านมาเลยก็20 บาท เดือนนี้ทั้งเดือนป.ปาเพิ่มให้เป็น22 บาท โอเคเนาะใครที่มีเหรียญ1บาทพญาครุฑก็สามารถติดต่อเข้ามานะเราส่วนใหญ่เราจะทิ้งไลน์ไว้ทางหน้าจอ ใต้คลิปใต้จอนะท่านผู้ชมฮะก็ ไปเพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์มานะแล้วก็ ท่านผู้ชมฮะ ท่านมีกี่เหรียญท่านมีกี่เหรียญถ้ามี4-50 เหรียญคุ้มค่าส่งก็สามารถติดต่อมาสายตรงเลยฮะถ่ายรูปมานะถ่ายรูปเหรียญมา แล้วก็ถ่ายทางด้านหน้าด้านหลังนะฮะเป็นกฎของทางช่องเราถ่ายทางด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ส่งมาฮะแล้วก็บอกจำนวนเหรียญเลยนะฮะบางคนบางท่านก็อันนี้ป.ปาแนะนำนิดนึงนะพอรู้ว่าป.ปาประกาศรับซื้อโปรโมชั่นปั๊บให้ราคาเพิ่มก็ส่งมาอย่างเงี้ยเหรียญเดียวถ่ายปุ๊บมาฮะถ่ายปุ๊บมา ทีนี้ก็ไม่บอกจำนวนด้วยน้องแอดมินเขาก็ต้องถามกลับไปกันนี่กว่าจะรู้เรื่องราวกันท่านส่งรูปเหรียญมาปั๊บ1เหรียญแล้วท่านก็ไปทำธุรกิจส่วนตัว <laughs> ไปทำงานส่วนตัวน้องแอดมินก็ตอบถามกลับไปก็ไม่มีคนตอบรับทันควันใช่ไหมเราก็อาจจะข้ามไป อันนี้ ผ่านไปชั่วโมง2ชั่วโมงหรือ1วันท่านกลับมาตอบบอกว่ามีอยู่10เหรียญ50เหรียญ100เหรียญเนี่ยน้องแอดมินเขาก็รันไม่ได้อ่านแล้วนะเพราะบางทีเราไม่ทันกันก็ไม่ได้อ่านฉะนั้นก็ป.ปาแนะนำว่าถ้าท่านมี30 40 50หรือว่า100เหรียญเนี่ย ป.ปาแนะนำให้ถ่ายรูปมาปุ๊บถ้าเป็นไปได้ก็ถ่ายมาแล้วก็บอกจำนวนเหรียญมาเพราะเราจะได้บันทึกไว้เป็นหลักฐาน นะเพื่อเราจะไม่ข้ามไปรับท่านอื่นนึกออกไหมฮะ คือป.ปาแนะนำเนาะอันนี้ก็ต้องมีการแนะนำทำความเข้าใจกันบ้าง นะก็ประมาณนั้น บางทีท่านมีอยู่50เหรียญ100เหรียญนะท่านถ่ายรูปมาเหรียญเดียวปุ๊บ แล้วท่านก็ทิ้งช่วงไปเลยน้องก็ตัดถามกลับไปก็ไม่ได้ตอบเพราะท่านต้องไปธุระบ้างอะไรบ้างเงี้ยน้องเขาข้ามไปเอาเจ้าอื่นใช่ไหมฮะ เพราะเป็นช่วงโปรโมชั่นเนี่ยนะฉะนั้นการถ่ายรูปเหรียญมาแล้วก็ให้บอกจำนวนเหรียญมาพร้อมเราจะบันทึกไว้ปั๊บว่าในกในขอเนี่ย มีจำนวนนี้แล้วก็จะถามคุยกันว่าพร้อมจะส่งไหมวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าท่านลันไปปั๊บเนี่ยไม่ตอบบ้างอะไรบ้างนะก็จะ จะข้ามเวลาขั้นเวลาไปเลยน้องเขาก็ต้องไปคุยกับเจ้าอื่นว่าวันหนึ่งน้องเขาไม่ค่อยว่างนะฮะนะ ฉะนั้นบางคนส่งรูปเหรียญมาเหรียญเดียวเนี่ย เหรียญเดียวไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรท่านผู้ชมฮะบางทีน้องเขาก็จะขอข้ามไปเลยนะฉะนั้นป.ปลาเนี่ยแนะนำว่าท่านมีกี่เหรียญเอาอย่างวันเนี้ยป.ปลามารับซื้อเหรียญครุฑเพิ่มราคาให้เนี่ยมีกี่เหรียญให้บอกมาเลยฮะ น้องเขาจะได้ถามกลับไปเลยว่าอ๋อจำนวนขนาดนี้คุณพร้อมจะส่งไหมตกลงราคากันแล้วที่คุณป.ปลาก็ทำคลิปราคาไปเนี่ย ก็เป็นไปได้ให้บอกจำนวนเหรียญมาเลยแล้วก็ถ่ายรูปเหรียญเรียงไว้ถ่ายรูปเหรียญมาเลยนะอย่าไปถ่ายมาเหรียญเดียวนะมีกี่เหรียญก็วางทั้งหมดแล้วถ่ายหน้าด้านหน้าด้านหลังแล้วบอกจำนวนเหรียญมาพร้อมนั่นคือการบันทึกข้อมูลไว้ นะเป็นหลักฐานไว้ว่าท่านมีท่านพร้อมจะส่งอะไรประมาณนั้นมี100เหรียญ50เหรียญแต่ต้องการขายจริงๆท่านผู้ชมอย่าไปถ่ายมาเหรียญเดียวนะ อย่าไปเอาเหรียญที่สวยที่สุดถ่ายมานะฮะ ก็ไหนๆก็ซื้อผ่านใช้ซื้อขายผ่านใช้ในช่องป.ปลาตอนนี้ก็ มีกี่เหรียญก็พยายามถ่ายมานะตั้งภาพนิ่งๆถ่ายมาแล้วส่งมาน้องเขาจะได้มองเห็นเหรียญบ้างอะไรบ้างนะมีเป็น50เหรียญหากคุณต้องการขายจริงๆในราคาโปรโมชั่นก็บอกจำนวนเหรียญมาเลยป.ปลาว่าจะดีที่สุดนะฮะ ป.ปลาแนะนำเลยนักสะสมที่ถ่ายรูปเข้ามาในไลน์เนี่ยอย่าไปวางเหรียญไว้เหรียญเดียวแล้วถ่ายมาฮะถ้าน้องเขาเจอบ่อยๆเนี่ยนะน้องเขาเจอบ่อยๆแต่ท่านอื่นเขาถ่ายรูปเหรียญมาจำนวนมากๆเป็นเรื่องธรรมดาต้องเข้าใจนะฮะนะเพราะเวลาวันหนึ่งเนี่ยเราทำงานกันไม่กี่ชั่วโมงนะน้องเขาก็จะป.ปลาจะบอกให้น้องก็เองว่าวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งถ้ามีไลน์เข้ามาส่งรูปเหรียญมาเนี่ยให้เขี่ยขึ้นไปดูก่อนนะอย่าไปคุยกับเหรียญเหรียญเดียวก่อนอันนี้ป.ปลาบอกตรงๆเลยนะฮะ ให้เขี่ยขึ้นไปดูก่อนภายใน1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนั้น ในนาทีนั้นฮะเขี่ยไล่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 ไปดูก่อนนะพบจำนวน พบเหรียญที่ต้องการแล้วก็จำนวนเหรียญที่เขาถ่ายมาโอเคกว่าเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ทางน้องๆเราก็จะคุยกับเจ้านั้นก่อนนะอย่าไปถ่ายรูปเหรียญมาเหรียญเดียวปั๊บพออีก3พอต่อไปปุ๊บ อีก3นาทีถ่ายมาอีกชนิดหนึ่งปึ้งอีกเหรียญเดียวเนี่ยถามจำนวนเหรียญก็ไม่บอกอะไรประมาณนี้พอน้องเขาเจอบ่อยๆน้องเขาก็จะลันหนีแล้วก็ติดตามช่องของป.ปลานะฮะเพราะตอนนี้แบงค์เรายังไม่ได้รับซื้อนะฮะบางคนส่งแบงค์เข้ามานะบางทีก็แบงค์ต่างประเทศบ้างอะไรบ้างฉะนั้นป.ปลาแนะนำให้ดูคลิปด้วยนะฮะท่านส่งมาก็ไม่ผิดหรอกท่านผู้ชมฮะแต่ว่าบางที10คนท่านส่งแบงค์เข้ามาปุ๊บน้องเขาไม่ตอบหรอกน้องเขาก็ลันหนีไปดูอีก9คนที่เหลือเพราะถือว่าบางครั้งก็ผลประโยชน์ธุรกิจตรงนั้นก็ต้องมีเข้ามาร่วมมากไปกว่านั้นเนี่ยทางด้านเวลาฮะนะ ทางด้านเวลาของทางช่องเราเนี่ยก็ไม่ใช่จะมีมากนะฮะ แต่ละวันท่านผู้ชมฮะเข้าใจทางช่องเลยเนาะบางคนก็ส่งมาเหรียญเดียวปุ๊บที่น้องเขาคิดเลยว่าโอ้ยเหรียญเดียวนะไม่คุ้มค่าส่งหรอกอะไรประมาณนั้น นะ แล้วก็หาเหรียญหลักๆที่ช่องป.ปลานะ รับซื้อด้วยถ่ายรูปมาไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดราคา1 บาทซื้อเหรียญอะไรป.ปลารับซื้อเหรียญอะไรนะเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์ปีพ.ศ.อะไรก็พยายามแนะนำให้ดูคลิปทางช่องของป.ปลาด้วยนะ เอาง่ายๆละนั่นก็เป็นรายละเอียดที่ป.ปลาบอกเล่าฉะนั้นใครมีเหรียญ1 บาทพญาครุฑเดือนนี้ทั้งเดือนโปรโมชั่นให้น้ำใจนะฮะรับซื้อเพิ่ม ถึงเหรียญละ ถึงเหรียญละ2 บาทเลยได้ไปนะปกติรับซื้อ20 บาทตอนนี้ป.ปลาขึ้นเดือนนี้ทั้งเดือนเป็น22 บาท ลองดูนะฮะใครส่งก่อนได้ขายก่อนอ่ะเดือนนี้ทั้งเดือนลองเลยฮะท่านผู้ชมนะ โอเคเนาะคลิปนี้ป.ปลามาประกาศรับซื้อเหรียญ1 บาทพญาครุฑปีพ.ศ. 2517 ปกติเหรียญละ20 บาทป.ปลาซื้อให้ ในราคาเหรียญละ22 บาทกันเลยทีเดียว